สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์การเทรดด้วยการใช้ heiken ashi แบบง่ายๆนะครับ heiken ashi นะครับเป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับที่เกิดจากการเกลี่ยค่าของแท่งเทียนนะครับใช้สำหรับการดูเทรนด์และก็ดูการกลับตัวของเทรนด์ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงแท่งเทียนแบบปกติกับ heiken ashi นะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียและการใช้งานที่มันแตกต่างกันอย่างไร ทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแท่งเทียนแบบญี่ปุ่นนะครับ แท่งเทียนแบบญี่ปุ่นมีข้อดีก็คือทำให้เราเห็นสภาวะอารมณ์ของตลาดได้ชัดเจนกว่าทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านะครับ แต่ก็มีข้อเสียก็คือทำให้เกิดความตีความแตกต่างกันออกไป แล้วก็เกิดอารมณ์ร่วมในตลาดมากเกินไปนะครับ ทำให้เราจึงต้องใช้ indicator ตัวอื่นนะครับเข้ามาช่วยเหลือ indicator ที่เราพูดถึงนะครับก็คือ heiken ashi นะครับ heiken ashi เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากการเกลี่ยค่าของแท่งเทียน ดังนั้นนะครับมันจึงไม่มี noise หรือตัดสัญญาณรบกวนออกไป และทำให้เรานะครับอยู่ในเทรนด์ได้นานขึ้นนะต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง แท่งเทียนแบบปกตินะครับ แท่งเทียนแบบปกติเนี่ยนะครับเรามักจะดูกัน ที่ สีของแท่งเทียนแล้วก็ขนาดของตัวแท่งเทียนนะครับ ถ้าเป็นแท่งเทียนที่มีขนาดใหญ่ยาวไส้ตันนะครับ จะบ่งบอกถึงสภาวะความแข็งแกร่งของเทรนด์นะครับ ถ้าเป็นแท่งเทียนที่มีหางยาวๆนะครับ จะบ่งบอกถึงสภาวะการ อ่อนตัวของเทรนด์หรือเกิดความผันผวนนะครับ หรือใกล้เกิดการกลับตัวนั่นเองนะครับ และอีกอันหนึงเป็นแบบโดจินะครับ คือแบบที่ มีแรงซื้อแรงขายน้อยนะครับ บ่งบอกถึงความอ่อนแอของเทรนด์นะครับ อาจจะเกิดการกลับตัวของเทรนด์ไม่ว่าขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ มาพูดถึงการอ่าน heiken ashi บ้างนะครับ heiken ashi นะครับ ขาขึ้นของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะสีเขียวและไม่มีหางเทียนด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นขาลงนะครับ จะเป็นลักษณะของสีแดงและไม่มีไส้เทียนด้านบนนะครับ เป็นไส้ตันๆเลยนะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนที่มีหางด้านบนและด้านล่างเนี่ยนะครับ มันคือการอ่อนแอของเทรนด์หรือความไม่คงตัวของเทรนด์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดการเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆเนี่ยนะครับ มันคือช่วง sideway นะที่เกิดความผันผวน ใกล้เกิดการกลับเทรนด์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงกฎ 5 ข้อง่ายๆของการใช้ heiken ashi นะครับ ข้อที่1นะครับ เราจะดูจากสีของ heiken ashi ถ้าเป็นสีเขียวคือติดกันคือขาขึ้นนะถ้าเป็นสีแดงติดต่อกันเนี่ยคือเป็นขาลงนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ เราจะดูนะครับจากจุดที่ไส้ตันไม่มีหางนะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นหรือขาลงนะครับ 3นะครับ ถ้าเกิดการอ่อนตัวหรือแท่งมีขนาดเล็กลงนะครับ นั่นคือการอ่อนตัวเทรนนะครับ คือไปต่อไม่ได้ละนะครับ 4นะครับ ถ้าเกิดแท่งเล็กๆนะครับ ติดต่อเรียงๆติดๆกันเนี่ย นั่นบอกถึงการใกล้จะกลับเทรนแล้วนะฮะ และข้อที่5นะครับ การกลับตัวของเทรนจะเกิดจาก การที่มีแท่งติดๆกันมาก่อน แล้วเกิดแท่งขนาดใหญ่นะครับ ขึ้นไปทางใดทางหนึ่ง นั่นคือการกลับตัวของเทรน การเทรดที่ดีนะครับ เราควรใช้หลาย time frame วิเคราะห์ร่วมกันนะครับ หรือ multiple time frame นั่นเองนะครับ ถ้าว่าเราใช้ time frame เดียวเนี่ยนะมันให้ความแม่นยำที่ไม่ดีนะครับ จากตัวอย่างนะครับผมจะให้ตัวอย่างคือ time frame day time frame week และ time frame month นะครับต้องอยู่ในเทรนด์เดียวกันนะครับ มันจึงจะมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างนี้นะครับ time frame day เป็น bullish นะครับ แต่ time frame week แล้วก็ month เนี่ยเป็น bearish อย่างเงี้ยนะครับ เราจะไม่เข้าเทรดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเทรนด์ที่ตรงข้ามกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลยุทธ์การเทรดแบบ Heiken Ashi กับ RSI นะครับ กลยุทธ์นี้นะครับเราจะใช้ indicator RSI เข้ามาช่วยนะครับ โดยการเราจะแบ่งเส้นนะครับเลเวลที่ 50 ไว้นะครับ เป็นการแบ่งระหว่าง bias buy กับ bias sell นะครับ โดยเราจะใช้นะครับการ cross หรือการตัดกันนะครับที่เส้น 50 นะครับนะจากตัวอย่างนะครับ ถ้าตัดขึ้นนะครับอยู่ราคาอยู่เหนือเส้น 50 เนี่ยเราจะเข้า buy นะครับ นี่จากตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับจุดตัดขึ้นเนี่ยเราจะเข้า buy ทันทีนะครับ โดยการรอสัญญาณ Heikin Ashi เป็นสีเขียวด้วยนะครับ และมีการตัดกันนะครับ เราจะเรียกนี้ว่าสัญญาณซื้อของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นนะครับกรณีนะครับการจะเข้า sell นะครับ เราจะใช้การตัดลงนะครับนะแล้วก็ Heikin Ashi เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เราจะทำการเข้า sell นะครับ หรือเราจะเรียกนี้ว่าสัญญาณ sell ของเรานั่นเองนะครับนะเราจะยืนยันด้วย RSI นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างการเข้าซื้อนะครับเนี่ยเราจะเข้าซื้อเมื่อราคาเป็นสีเขียวนะครับ ไม่มีหางไส้ด้านล่าง แล้วก็ RSI เนี่ยอยู่เหนือ 50 นะครับ ถ้าเป็นขาลงนะครับ ราคาเป็นสีแดงไม่มีไส้เทียนด้านบน และ RSI อยู่ต่ำกว่า 50 นะครับการ confirm เราจะใช้ RSI เข้า confirm นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเมื่อ RSI เนี่ยอยู่เหนือ 50 นะครับ เราจะหาสัญญาณเข้า buy อย่างเดียว และเราจะไม่เข้า sell นะครับ เมื่อ RSI อยู่เหนือ 50 นะครับ กรณีขาลงนะครับ เมื่อ RSI เนี่ยอยู่ต่ำกว่าเลเวล 50 นะครับ เราจะหาจังหวะเข้า sell เท่านั้นนะครับ เราจะไม่เข้า buy นะครับ ไม่ว่าราคาจะเปลี่ยนสียังไงก็ตามนะครับ เราจะไม่เข้า buy นะ เมื่อ RSI เนี่ยอยู่ต่ำกว่า 50 นะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างการซื้อขายนะครับของ Heiken Ashi กับ RSI นะครับต่อไปนะครับเรามาพูดถึงอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากก็คือ Ichimoku นะครับบวก Heiken Ashi นั่นเองนะครับ โดยการเทรดกลยุทธ์นี้นะครับเราจะใช้ตัวเมฆนะครับหรือ Kumo cloud เนี่ยนะครับเป็นตัวระบุเทรนด์หรือ bias ในการเข้า buy หรือเข้า sell นั่นเองนะครับ โดยถ้าเป็นเมฆที่มีความหนาเนี่ยนะครับ เราจะใช้เป็นแนวรับแนวต้านที่มีความแข็งแกร่งหรือแข็งแรงนะครับ ถ้าเมฆที่มีขนาดเล็กหรือบางเนี่ยนะครับ จะเป็นแนวรับที่มีความอ่อนแอนะครับ คือราคาสามารถทะลุผ่านหรือกลับเทรนได้นะครับ การที่ราคานะครับอยู่เหนือเมฆเนี่ยนะครับ เราจะระบุเป็นขาขึ้นนะครับ หรือ up trend นะครับ และถ้าราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเมฆนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ จะระบุเป็นเทรนขาลงนะครับ trick ของเขาก็คือนะครับ จะเทรดเมื่อราคาเนี่ยอยู่เหนือเทรนตามเทรนนั่นเองนะครับ ทีนี้การเทรดนะครับให้เรามองหานะครับ แท่ง heiken ashi นะครับ สีเขียวนะครับ เมื่อราคาเนี่ยนะครับอยู่เหนือเมฆนะครับ เราจะใช้สัญญาณนี้เข้า buy นะครับ และขาลงนะครับเหมือนกันนะครับ เมื่อราคาอยู่ใต้เมฆนะครับ และเราจะรอแท่งเปลี่ยนนะครับ เป็นสีแดงเราจะเข้า sell นะครับ trick จำง่ายๆเลยก็คือนะครับ แท่งเทียนเป็นสีเขียวนะครับ ไม่มีหางไส้ด้านล่าง แล้วก็แท่งเนี่ยนะครับอยู่เหนือเมฆนะครับ trick ขาลงก็เหมือนกันนะครับ แท่งเทียนเป็นสีแดงนะครับ ไม่มีหางด้านบนนะครับ แล้วก็แท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเมฆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเข้าซื้อนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกลยุทธ์การเข้าซื้อโดยใช้ระบบนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับผลงานนะครับการสรุปและการแปลความจากวิดีโอของชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วชอบนะครับ ก็เลยเอามาทำสรุปแล้วก็แปลให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้งของผลงานต้นฉบับเขาแล้วก็ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ